สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้คุณครูก็มีแบบฝึกเสริมทักษะ มาให้เด็กๆได้ ฝึกทำและเรียนรู้กันนะคะ ในเล่มแบบฝึกเสริมทักษะคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษนะคะ เล่มปกสีครีมนี้นะคะ สัปดาห์นี้คุณครูก็จะให้เด็กๆทำหน้าที่1ถึงหน้าที่5นะคะ เรามาเริ่มกันเลย เด็กๆเปิดไปในหน้าที่1นะคะ คือหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆนับภาพ นับรูปภาพนะคะ และเขียนเป็นตัวเลขนะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ มาดูตัวอย่าง นะคะ ตัวอย่างแจกันดอกไม้ 1 ก็เท่ากับเลข1นะคะ เด็กๆก็เขียนเลข1อาราบิก เลข1ไทย และก็เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ หอนออึงอหนึ่งไม้เอก1มาดูข้อที่2บัวรดน้ำ1 2เด็กๆก็เขียนจำนวนลงไปนะคะ ได้เท่าไหร่คะ2เด็กๆก็เขียนเลข2อาราบิกลงไป ช่องนี้ก็เขียนเป็นเลขไทยนะคะ เลข2ไทย เขียนให้ เต็มบรรทัดนะคะ ช่องต่อมาเขียนเป็นตัวหนังสือ2สอ ง 2ส สอเสือ อ ง 2ต่อไปนะคะ นับจำนวนพร้อมกันค่ะ1 2 3 4 5 6จำนวนเท่าไหร่คะ6เด็กๆก็ใส่เลข6ลงไป เลข6อาราบิก เลข6ไทย แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะหอโอก6หอ โอก6ต่อไปค่ะ นับจำนวนค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8เท่ากับจำนวนเลข8เด็กๆก็เติมเลข8ลงไป เลข8ไทยค่ะ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ปอ แอ ดอ 8 ปอ แอ ดอ 8 ปออะไรคะ ปอปา แอ สระแอ สระแออยู่ข้างหน้า ปอ แอ ดอ ดอ เด็ก ต่อไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จำนวนเท่าไหร่คะ 9 เด็กๆเติมเลข 9 ลงไป เลข 9 ไทยนะคะ เขียนเลข 9 เป็นตัวหนังสือค่ะ กอเอาเก่าไม่โท 9 กอ กอไก่ เอา เกา ไม้โท 9 ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ 1 2 3 4 5 จำนวนเท่าไหร่คะ 5 5 ไทยค่ะ เขียนตัวหนังสือนะคะ หอ อาหาไม้โท 5 หอ หอหีบ อา สระอา หออาหา ไม้โท 5 เสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ด้านล่างเขียนชื่อ นามสกุล ชั้นอนุบาล 3/7 ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ 2 กันนะคะ เด็กๆ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขไทย ตัวเลขอาราบิก และตัวหนังสือ ก่อนอื่นเด็กๆต้องนับจำนวนภาพก่อนนะคะ มาดูข้อที่ 1 รูปเสือ นับจำนวนภาพเสือพร้อมกันค่ะ 1 2 3 เสือมีกี่ตัวคะ 3 ตัว เด็กๆก็เขียนเลข 3 อาราบิกนะคะ ช่องนี้เลข 3 ไทย ดินสอคุณครูหักนะคะ ก็จะตัวดำนิดนึงนะคะ ขอเปลี่ยนดินสอก่อน ต่อไปนะคะ ตรงนี้ให้เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ 3 ส อ ม 3 ส สอะไรคะ สเสือ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อา สระอา ม มม้า สอ อา ม 3เรียบร้อยแล้วต่อไปข้อที่2ค่ะ รูปควาย นับจำนวนพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5รูปควายมีทั้งหมด5ตัว ใส่เลข5ฮินดูอาราบิก ช่องนี้เลข5ไทย เขียนคำว่า5ค่ะ หออาหาไม้โท5หอ หออะไรคะ หอหีบ อา หา ไม้โท5เรียบร้อยต่อไปข้อที่3รูปแมวนับจำนวนแมวนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9รูปแมวมีทั้งหมด9ตัว ก็เท่ากับเลข9เลขอาราบิกไปแล้วต่อไปเลข9ไทย เขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ กอเอาเกาไม้โท9กอ เอา เกา ไม้โท9ต่อไปข้อที่4นะคะ รูปกวาง นับจำนวนพร้อมกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมดกี่ตัวคะ7ตัวเด็กๆก็เติมเลข7ลงไป เลขอาราบิกต่อไปเลข7ไทยค่ะ ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ จอเอดอ7จอ เอ ไม้ไต่คูนะคะ ดอ7ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ รูปสิงโต นับจำนวนพร้อมกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สิงโตมีเท่าไหร่คะ10ตัว เด็กๆก็เติมเลข10ลงไป มี1กับ0เขียนเลขไทยค่ะเลข1ไทย เลข0เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ10สออีบอ10 สอ สออะไรคะ สอเสือ สอ อี บอ 10 เรียบร้อยแล้วนะคะ มาลองอ่านนะคะ 3 สอ อามอ 3 5 หออาหาไม้โท 5 9 กอเอาเกาไม้โท 9 7 จอเอดอ 7 10 สออีบอ 10 เรียบร้อยแล้วอย่าลืมระบายสีนะคะ รูปภาพ แล้วด้านล่างเขียนชื่อชั้นนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆหน้าที่ 3 นะคะ เติมตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ที่หายไป ในหน้านี้เขาก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษมาให้นะคะ แล้วก็จะมีช่องว่างให้เด็กๆนะคะ เติมนะคะ เติมลงไปมาดูนะคะ ทีละตัวนะ A A A แล้วต่อไปก็เป็น B B นะคะ B ตัวพิมพ์ใหญ่ เด็กๆก็เติมลงไป C D E F G H I ง่ายมากเลย J K L M N O อ่ะตัว O ครูพิมพ์ไม่กลม ขอใหม่นะคะ อ่ะตัว O O P Q R S T U V W X Y Z zebra เรียบร้อยนะคะ เด็กๆด้านล่างอย่าลืมเขียนชื่อชั้นนะคะ ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เรามาต่อในหน้าที่ 4 เลยนะคะ เด็กๆหน้านี้ง่ายมากๆเลย ก็คือให้เด็กๆวาดภาพเท่ากับจำนวนตัวเลขนะคะ แล้วก็ระบายสี เด็กๆดูตัวเลขนะคะ ข้อที่1เลขอะไรเอ่ย ตัวนี้เลขอะไรคะ เลข5นะคะ เลข5ให้เด็กๆวาดภาพนะคะ อะไรก็ได้นะคะ จำนวนเท่ากับตัวเลขนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างให้1ข้อนะคะ5ก็ให้เด็กๆวาดจำนวน5อย่าง ครูพิมพ์ขอเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้ดอกที่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะลูก ข้อที่2 ข้อที่3 จนถึงข้อสุดท้ายก็ให้เด็กๆนะคะทำด้วยตัวเองนะคะ ง่ายมากๆเลย 8 ก็เด็กๆก็วาดภาพอะไรก็ได้นะคะจำนวน 8 อย่าง นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้วอย่าลืมด้านล่างค่ะ เขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ หน้าที่5โอ้โห หน้านี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆโยงเส้นต่อภาพสัตว์ส่วนที่หายไปให้สมบูรณ์ คุณครูยกตัวอย่างสักข้อที่1เด็กๆลองตอบสิคะว่าเนี่ย มันเป็นหน้าของสัตว์ชนิดอะไร วัวใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้ว ตัวของวัวเนี่ย มันตัวไหนกันนะ เจอแล้วคืออันนี้ใช่ไหมคะ เด็กโยงเส้น มาให้เรียบร้อย แค่นี้เองนะคะ ที่เหลือได้ไหมเอ่ย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆน่าจะทำเองได้นะคะทำเสร็จแล้วระบายสีเขียนชื่อเหมือนเดิมนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะทำถึงแค่หน้าที่5นะคะ เอาไว้สัปดาห์ต่อไปเรามา ไว้เรียนกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ